หลายคนคงรู้จักมะระขี้นกกันอยู่แล้วนะคะ ใครนะคะที่เป็นผู้ป่วยโรคเบาหวาน น้ำตาล ความดัน ไขมันสูง ทั้งอาการชาตามมือตามเท้า ตาพร่ามัว อาการเหล่านี้ดีขึ้นและหายได้ค่ะสำหรับใครที่อยากดูแลสุขภาพขอแนะนำมะระขี้นกแคปซูลกระปุกนี้เลยค่ะ ซึ่งต้องบอกเลยนะคะว่ามะระขี้นกเนี่ยเป็นสมุนไพรที่เรารู้จักแล้วก็ใช้กันมานาน ประโยชน์เนี่ยคือเยอะมากๆ โดยจะใช้ผลของมะระเนี่ยเพื่อรักษาโรคเบาหวาน โรคตับบรรเทาอาการโรคเกาต์ข้ออักเสบ เพราะผลของมะระจะมีสารชาแลนตินนะคะ จะออกฤทธิ์คล้ายกับอินซูลิน จะเข้าไปช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดของคนที่เป็นเบาหวานได้ และยังช่วยส่งเสริมการหลั่งอินซูลินจากตับอ่อน ลดการสร้างน้ำตาลจากตับ ช่วยเสริมการเผาผลาญน้ำตาลของเรา และยังช่วยยับยั้งการหลั่งกลูโคสในลำไส้เล็ก เพราะฉะนั้นใครที่เป็นเบาหวานอยู่นะคะ แนะนำให้ทานมะระขี้นกเลยค่ะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาเป็นมะระขี้นกตราบัวคำนะคะ จะสกัดจากมะระขี้นก 100%ไม่ผสมสมุนไพรหรือว่าตัวยาอื่นๆเลย ปลอดภัยได้มาตรฐานมีเลขที่อย.จดแจ้ง เป็นชนิดแคปซูลทานง่าย รับประทานก่อนอาหารประมาณ 15-20 นาที วันละ 1 ครั้ง ครั้งละ 3 แคปซูลนะคะ ใครบ้างที่ควรทาน คนที่มีไขมันสูง ความดัน คอเลสเตอรอลสูง น้ำตาลในเลือดสูง เป็นเหน็บชา มีอาการชาตามมือตามเท้า หลอดเลือดตีบตัน ตาพร่ามัว หรือว่าใครที่ปัสสาวะบ่อยๆ หรือผู้ป่วยโรคเบาหวาน ทานไปแล้วเนี่ยบอกเลยว่าจะช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดได้ดีมากๆ ช่วยปรับสมดุลร่างกายที่เสี่ยงต่อเบาหวาน ลดความดัน สลายไขมัน ไม่มีผลข้างเคียง 1 กระปุกใหญ่แบบนี้มี 100 แคปซูลนะคะ เรื่องสุขภาพเนี่ยดูแลได้ไม่ยากมะระขี้นกแคปซูลตราบัวคำแนะนำเลยค่ะ ตอบโจทย์เรื่องสุขภาพได้ดีจริง